มามาเล่าเรื่องผีฟังอีกหน่อยเร็ว มีเรื่องอะไรอีกแล้ว
ยังไม่มี
นะ อ่ะ
เกี่ยวพูดเร็ว
อ่ะ
มีนะ
อ่ะคิวเล่าให้ฟังเรื่องผีนะเรื่องอะไรก็ได้อะไรก็ได้
ตอนเด็กๆเหรอผม
เออ ไปเจออะไรบ้าง
เคยผมนอนอยู่กลางดึกใช่ไหมผมก็ตื่นมา
อืม
คำถามคือตอนนั้นผมหนาวมากเลยกำลังจะไปเอาผ้าห่มผมเห็นเงาลางๆอยู่ปลายเตียง
โอ้ แล้วทางเป็นเป็นเราเงาคนหรือเงาสุนัข
เงาคน
อ่ะ
ลางๆผู้ชาย
ตอนนั้นกี่ทุ่มแล้ว
ตอนนั้นตีสาม
โอ้ คิดว่าน่าจะเป็นผีเหรอ
ครับตอนผมก็เลยพยายามหลับตาอย่าให้เห็นมัน
อ่าแล้วเธอทำไมไม่
พอผมพอผมหลับตาแล้วผมได้ยินเสียงตึกตึกตึก
เสียงนาฬิกาหรือเปล่า
เหมือนเสียงคนเดินในห้อง
อ๋อเสียงคล้ายเสียงคนเดิน
จากนั้นผมเล่าให้ทุกคนในบ้านฟังมันก็มันไม่มีใครเชื่อผมเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีใครเชื่อเธอเลย
อีกอย่างหนึ่งผมเจอกระสือด้วยวันนึง
เหรอ เจอกระสือยังไง
ตอนเด็กๆผมเคยเจอกระสือนะ
กระกระสือคือมีแต่หัว แล้วก็ไส้ใช่ไหม
แต่ผมไม่เห็นหัวนะผมเห็นแต่ดวงไฟ
อ๋ออ๋อแล้วยังไงแล้วไงอยู่ตรงนาเหรอหรือตรงไหน
เออก็ตรงแถวๆหมู่บ้านนั่นแหละ
แถวหมู่บ้านอืม เห็นเห็นเห็นยังไงถึงคิดว่าเป็นกระสือแค่ดวงไฟเฉย
ครับเห็นแค่ดวงไฟหรืออาจจะเป็นเขาปล่อยโคมก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อไม่แน่ใจว่าจะเป็นโคมหรือเป็นกระสือใช่ไหมแล้วเธอได้ได้ได้เห็นได้จับอะไรมันไหม
ไม่
เอาไปใช้แล้วล่ะ
ผมแค่มองเล่นๆเฉย
แล้วมองเล่นเฉยๆละ แต่
ๆมันอาจจะเป็นโคมก็ได้
อืมไม่แน่ใช่ไหม
กระสือมันมีไฟสีแดงกับไฟสีไฟสีเขียวใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะคุณไม่เคยเห็นกระสือ
แต่นั่นมันสีส้ม
เคยเห็นไหมวีรพัฒน์กระสืออะเคยเห็นไหมวีรพัฒน์เคยเห็นไหมกระสืออะ
ไม่เคยเห็น
เออครูก็ไม่เคยเห็น
เห็นเหมือนโคมนั่นเหรอ
เหมือนโคมเหรอ ไม่แน่ใจใช่ไหมเขาบอกเขาเห็นแสงไฟแต่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกระสืออ่ะเธอคิดยังไง
ผมว่า น่าจะเป็นกระสือแหละ
นะ ทำไมทำไมสรุปอย่างนั้นล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออเดี๋ยวเจอของจริงก็มาบอกเล่าให้ฟังอีกนะ
ครับ
เห็นกระสงกระสือโอเคไปแล้วบ๊ายบายครับ